ปึ๊บนี่เป็นไงแค่นี้เองนะครับผมง่ายๆเลย ก็จะได้ประมาณนี้เลย อุณหภูมิเนาะเย็นสุด 15 ใช่ไหมแล้วก็มากสุด 31 เรียบร้อยเอ้ย เสียงมันเบาขึ้นมากเลยนะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More เพื่อนๆน่าจะเห็นจากหน้าปกแล้วใช่ไหมเอ่ยวันนี้เราก็จะมารีวิวแอร์เคลื่อนที่กันนั่นเองฮะนี่เฮ้ยชืบเฮ้ยทำไมมันมาง่ายขนาดนี้ ดู และนี่ก็จะเป็นอ้าวมองไม่เห็น และนี่ก็จะเป็นตอนที่เราได้มานะครับผมขนย้ายก็ไม่ได้ยากมาก ตอนได้มาเนี่ยไม่ต้องมีช่างมาประกอบเลยนะ สั่งจาก Lazada หรือ Shopee ทำได้เองเลย Facebook เว็บไซต์ก็ได้มาเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยน้ำหนักอยู่ที่ 30 กิโลกรัมนะครับผมสำหรับแอร์เคลื่อนที่ตัวนี้ แล้วมัน work หรือเปล่าใช้จริงเป็นยังไงบ้าง อันนี้เราก็ได้ลองใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมในส่วนของใครที่อยู่ตามห้องพักคอนโดหอหรืออะไรก็ตามแต่ที่ไม่ใช่ของเราแล้วไม่สามารถติดตั้งแอร์ได้เนี่ยหรือว่าใครใช้รถบ้านไปแคมปิ้งไปนอกสถานที่ แต่อยากจะอยู่แบบเย็นๆก็เอาใส่รถแล้วก็ไปเปิดได้เหมือนกันนะ คือมันสามารถเคลื่อนที่ได้ง่ายมากๆ มารุ่นที่เราจะรีวิวเนี่ยก็จะเป็น Bwell BPAC 12 นั่นเองนะครับ 12,000 BTU นั่นเอง เดี๋ยวมาดูตัวแอร์ไปพร้อมกันเลยดีกว่าครับผมไป และนี่ก็จะเป็นตัวแอร์เคลื่อนที่ของเรานั่นเองนะครับ ก็จาก Bwell เลยนะ ยี่ห้อนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นที่รับสัญญาณ IR รีโมทนะเขาก็จะมาพร้อมกับตัวรีโมทเลย ส่วนอุปกรณ์ที่มาพร้อมกับเครื่องเนี่ยก็จะมีmanual ใบ warranty แล้วก็จะมีท่อ drain น้ำนะครับผม แต่ว่าตัวนี้เขาก็จะมีระบบการจัดการน้ำหรือว่าหมุนเวียนน้ำภายในตัวเลยนะครับผม เราสามารถต่อท่อก็ได้หรือว่านานๆทีจะมา drain น้ำออกก็ได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นท่อต่อ exhaust air นะครับผมหรือว่าท่อเอาตัวความร้อนออกเห็นมันยาวๆใช่ไหมยาวถึง 2 เมตรเลยนะ แต่ว่าตอนได้มาเนี่ยมัน สามารถทำแบบนี้ได้ เฮ้ย โอ้โห นึกว่ามายากลเหลือแค่นี้เอง <laughs> ก็เลยแพ็คมาได้ง่ายๆ แล้วก็ค่อนข้างสะดวกนะ แล้วก็เอาท่อนี้ออกให้เพื่อนๆดูก่อน โอเค ตอนได้มาก็จะเป็นแบบนี้ที่ต่อออกนอกห้องนั่นเองนะครับ อย่างสุดท้ายเขาก็จะมีแผงกั้นด้วยนะมารูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ เนี่ยมันก็จะพอดีกับไอตัวหน้ากากอันนี้เลย มันก็จะสามารถเปิดหรือว่าปิดได้ ถ้าเกิดว่าใครใช้กระจกหรือว่าใครใช้เป็นประตูบานหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ย แล้วไม่อยากจะเปิดอ้าเกินไปเนี่ยก็ใช้เป็นแบบนี้ได้นะครับผม แล้วก็ตัวรีโมทนี่ก็ใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับผม ตัวเครื่องเนี่ยมันก็สามารถเคลื่อนที่ได้ง่าย ๆ เลยใช่ไหมเพราะข้างใต้เนี่ยเขามีล้อ ดูการเคลื่อนที่ต่างๆ หรือว่าการย้ายไปแต่ละห้องเนี่ย ก็มันเป็นแอร์เคลื่อนที่อยู่แล้วตามชื่อเลยนะครับผมบานสวิงของเขาเนี่ยอยู่ด้านหน้าบางรุ่นมันอยู่ข้างบนใช่ไหมแล้วแอร์เคลื่อนที่เนี่ยการใช้งานถ้าเกิดว่าใครอยู่ห้องใหญ่ๆก็อาจจะไม่ได้เย็นทั้งห้องเหมือนกับว่าแอร์ติดผนังใช่ไหมเขาก็จะเน้นเย็นเป็นบางจุดที่เขาหันหน้าไปหรือว่าที่เขาเนี่ยเปิดบานสวิงไปนั่นเอง ตรงนี้ด้านในนะครับผมก็จะมีจุดที่ให้หมุนซ้ายขวาเนาะเขาก็จะมีที่เอาไว้ให้จับในการเคลื่อนย้ายนั่นเองนะครับง่ายๆเลย แล้วก็ด้านหลังตรงนี้เป็นไงหมุนง่ายๆเลยใช่ไหมด้านบนก็จะเป็นที่เอาไว้ให้อากาศเข้าคอยล์เย็นนะนี่สามารถเปิดมาทำความสะอาดได้ไม่ว่าจะเป็นตัวตะแกรงหรือว่าตรงคอยล์เย็นนะครับผมทำความสะอาดง่ายๆ เปิดปิดก็ง่าย ๆ แบบนี้เลย แล้วก็ตรงนี้นะครับผมจะเป็นที่ต่อท่ออากาศร้อนออกไปด้านนอก ไม่แนะนำให้เปิดแล้วก็ใช้แบบนี้เลยนะ เพราะว่า circulation หรือว่าแอร์เนี่ยเขาก็จะเอาอากาศภายในห้องเนี่ยมาหมุนเวียนใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าเราปล่อยอากาศร้อนภายในห้องอีกมันก็จะทำความเย็นได้ค่อนข้างช้านะครับผมแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยก็จะทำงานหนักด้วยนะ ตรงนี้เขาก็จะเป็นที่เอาไว้ drain น้ำนั่นเองมี 2 ที่ด้วยกันด้านข้างตรงนี้แล้วก็ด้านล่างนะครับผมเราก็สามารถเปิดแล้วก็เนี่ยเสียบท่อต่อออกไป drain น้ำออกได้เลย แล้วก็หาถ้วยมารองน้ำได้เลยนะนี่ลองเปิดให้ดูแค่หมุนเอง นี่หยดจอกๆนิดนึงต้องคนอครับโจ๊กไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวเราเอาทิชชู่มาเช็ดก็โอเคละตรงนี้มันแทบจะไม่มีน้ำออกมาเลยนะ เพราะว่าเขามีระบบหมุนเวียนน้ำอยู่ข้างในเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะใช้งานนะก็แนะนำให้อุดจุกนี้นะครับผมแล้วก็ไปเปิดจุกข้างล่าง นี่ไงน้ำไหลออกมานิดนึงนะแล้วเราก็ใช้ตัวนี้นี่เสียบเข้าไปง่ายๆแบบนี้ได้เลยนะก็ไปจ่อใส่รดน้ำต้นไม้ได้เลยนะครับผม <laughs> นี่เป็นไงระบบหมุนเวียนของจริง จุดเด่นของแอร์เคลื่อนที่เลยเนี่ยคือการใช้งานง่ายแล้วก็ไม่ต้องมีช่างมาติดตั้งแบบว่าจะไปที่ไหนก็เย็นได้ทุกที่นะครับผมถ้าหัวเราไม่ร้อนใช่ไหม นี่เขาก็จะมีปลั๊กตรงนี้นะครับผมก็เป็นแบบบ้านเราเลยนะทำการเสียบเราก็ใช้งานได้เลยนี่เราก็มีปลั๊กอยู่ด้านข้างตรงนี้แล้วปึ๊บนี่โอ้โหพร้อมใช้งานนะผมสามารถใช้รีโมทหรือว่าจะกดจากตัวเครื่องก็ได้นะเดี๋ยวเราไปดูบนตัวเครื่องกันว่ามันมีฟังก์ชันทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวขอเปิดรีโมท เป็นไงแค่นี้เองนะครับผมง่ายๆเลยตัวรีโมทแถมถ่านมาให้ด้วยนะไม่ต้องไปซื้อถ่านเองตัวแอร์เคลื่อนที่เนี่ยเขาทำแบบความเย็นได้เร็วมากๆเลยนะคือเปิดปุ๊บเย็นปั๊บเปิดปั๊บเย็นปุ๊บเลยนะครับผมน่าอาจจะได้ยินเสียงเข้าไมค์ใช่ไหมเอ้ยเปิดแล้วทำไมเสียงมันเบาจังปกติแอร์เคลื่อนที่อีกหนึ่งจุดสังเกตคือเสียงมันดังใช่ไหมคือตอนนี้อุณหภูมิมันได้นะเขาก็เลยยังไม่ได้แบบว่าทำจนเสียงมันดังมากเพราะว่าตัวนี้เดี๋ยว ปึ๊บหันไปด้านนี้ก่อนเพื่อนๆน่าจะได้ยินเสียงเข้าไมค์ คือเขาจะมีคอยล์ร้อนคอยล์เย็นคอมเพรสเซอร์หรือว่าทุกสิ่งอย่างเนี่ยอยู่ในตัวเลยนะครับผมปกติแล้วถ้าเกิดว่าเป็นแอร์ติดผนังเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าคอมเพรสเซอร์อยู่ข้างนอกใช่ไหมแล้วเวลาลมร้อนหรือว่าไอ้เครื่องที่มันดังๆหมุนมันอยู่ด้านนอกเราก็เลยไม่รู้สึกว่ามันเสียงดังแต่ว่าตัวนี้ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในตัวเลยนะครับผมเราก็อาจจะได้ยินเสียงเขาหน่อยตอนที่เปิดใช้งานแต่ว่าเราก็มีตัวท่อต่อระบายความร้อนออกไปเนี่ยเขาก็จะสามารถช่วยลดเสียงไประดับหนึ่งเลยนะมาดูฟังก์ชันของเขากันหน่อยดีกว่าว่าสามารถทำอะไรกันได้บ้างไปการใช้งานตัวเครื่องกันหน่อยดีกว่าก็สามารถกดเปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็อุณหภูมิเนาะเย็นสุด15ใช่ไหมแล้วก็มากสุด31องศานะมี speed อยู่ตรงนี้เขาจะมีไฟแสดงสถานะมาหมดเลยนะตรงนี้ก็ระดับ1ใช่ไหม2 3โอเคแล้วก็โหมดนะครับผมเขาก็จะมีด้วยกัน4โหมดนะอันนี้ก็จะเป็นพัดลมปกติไม่มีความเย็นนะครับผมสามารถกดตรงโหมดอันนี้ได้เลยแล้วก็จะมีโหมดทำความเย็น Sleep Mode ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเปิดทิ้งไว้หรือว่าใช้ตอนกลางคืนใช่ไหมเขาก็จะมีระบบอัจฉริยะของเขานะแบบว่าเอ้ยไอ้นี่มันหลับแล้วไม่ต้องส่งเสียงดังมากนะแล้วก็จะมีตรงนี้นะครับผม timer สามารถตั้งได้เลย ว่าจะให้เขาเปิดปิดเป็นเวลากี่ชั่วโมงอะไรอย่างนี้มาสุดท้ายก็จะเป็นการไล่ความชื้นหรือว่าเป็นโหมดลดความชื้นนั่นเองนะครับด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะมีตัวอินฟราเรดเอาไว้รับสัญญาณตรงนี้เลยปิดไปก่อนเรียบร้อยใช้งานง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผมส่วนโหมดที่ผมอธิบายไปเนี่ยมันก็จะมีโหมดเลยนะตรงรีโมทเนี่ยสามารถตั้งค่าตรงนี้ได้เลยมาเดี๋ยวมาลองใช้งานกันหน่อยดีกว่าถ้าง่ายๆสุดเลยนะเราก็สามารถเอาท่อเนี่ยต่อไปด้านหลังตัวเครื่องเสร็จแล้วก็เอาอีกปลายหนึ่งเนี่ยเข้าอีกห้องที่เราไม่ใช้ได้เลยนะปกติแล้วเราก็จะเอาไว้ไปตรงระเบียงก็ได้ นี่ แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยากจะเคลื่อนที่บ่อยๆใช่ไหมอยากจะติดตั้งถาวรมาดูกันหน่อยดีกว่า ชื่อด้านหลังนะผมก็ใส่ตัวท่อระบายความร้อนไปเหมือนเดิมได้เลยเขาก็จะมีร่องด้วยนะสามารถหมุนเข้าไปได้ง่ายๆแบบนี้เลย โอเคเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวปึ๊บแล้วก็หันไปทางนี้ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับผมก็ใส่เหมือนกันเลยเขาก็จะมีตัวร่องสามารถหมุนเข้าเกลียวได้ง่ายๆไอ้ยาเรียบร้อย โอเคเอ้ยเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้แล้วก็ไอตัวท่อเนี่ยมันจะพอดีกับไอตัวแผ่นกั้นเลยนะเราก็อุ้ยผิดด้านสามารถเสียบเข้าไปได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับประมาณนี้เลยตอนเราไม่ใช้ก็สามารถเลื่อนปิดไอ้ชาแบบนี้ได้เลยนะครับก็ป้องกันตัวอะไรมันไหลกลับเข้ามาโอเคไปใช้งานกันหน่อยดีกว่าก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับผมถ้าเกิดว่าของเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ตัวแผ่นก็ได้นะเพื่อนเพื่อนเนี่ยอยากจะลองติดตั้งก็จะเป็นประมาณนี้เลยนี่แล้วก็หาพวกอะไรมาอุดก็ได้นะตรงที่มันยังเป็นช่องอยู่แต่ว่าแค่นี้ก็คือแบบว่าสุดยอดมากๆแล้วนะครับผมดีกว่าแบบว่ายังไม่ติดตั้งท่อแล้วก็เปิดไปโล่งๆเลยนะ โอเคเผื่อมาดูข้างหลังนะผมก็จะได้ประมาณนี้เลยมีหลายคนสงสัยนะครับผมถ้าเกิดว่าเราตั้งอุณหภูมิเอาไว้แล้วเนี่ยเอ้าทำไมมันไม่ใช่เลขที่เราตั้งเอาไว้ก็เขาจะเป็นอุณหภูมิห้องนะแต่เดี๋ยวเขาจะค่อยๆปรับแล้วก็ทำความเย็นไปในอุณหภูมิที่เราตั้งเอาไว้นี่อย่างเช่นเราตั้งเอาไว้27ใช่ไหม มันก็จะเซตค่าเอาไว้27นะครับผมแล้วเขาก็จะโชว์อุณหภูมิห้องนะแล้วตัวเครื่องก็จะค่อยๆปรับอุณหภูมิตามที่เราต้องการนะจะช้าหรือเร็วก็ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมเราเลยโอ้ติดตั้งเหงื่อออกเลยเดี๋ยวมาเปิดให้มันชื่นใจกันหน่อยดีกว่ามาแล้วมันทำความเย็นได้เร็วมากๆเลยนะแล้วเดี๋ยวมาฟังกันว่าเสียงมันจะดังแค่ไหนแต่ก็ยังมีเสียงอยู่นะครับผมแต่ก็ช่วยลดไปได้เยอะมากๆเลยนะในการต่อท่อออกไปเนี่ยก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะมันก็จะไม่ได้เสียงดังตลอดใช่ไหมถ้าเกิดว่าอุณหภูมิมันได้อ่ะ25ไป เตรียมพร้อมรับมือ ยังไม่มา เรียบร้อยเอ้ย เสียงมันเบาขึ้นมากเลยนะ เนี่ยต่อท่อออกไปข้างนอกเนี่ยเสียงลมร้อนมันเป่าเนี่ยมันก็จะไปอยู่ข้างนอกใช่ไหมคือตอนนี้ไมค์มันแบบอยู่ติดกับตัวเครื่องเลยเผื่อเพื่อนแยกไม่ออกเดี๋ยวเราลองเอาท่อออกกันหน่อยดีกว่า โอเค และนี่ก็จะเป็นเสียงที่ได้นะหลังจากที่ไม่มีท่อนะครับผมโอเคมันช่วยได้เยอะจริงๆมาเดี๋ยวเรามาสรุปตัวนี้กันหน่อยดีกว่าว่ามัน work หรือเปล่านะครับผมไปโอเคมาสรุปเจ้าตัวแอร์เคลื่อนที่ Bwell กันหน่อยดีกว่านะครับผมตัวนี้ก็ 12,000 BTU ใช่ไหมราคานะครับผมจะอยู่ที่ 13,990 บาทเผื่อเพื่อนๆนะอยากจะไปทดลองสินค้าตัวจริงหรือว่าอยากไปดูก่อนนะหน้าตาก็สามารถมาทดลองได้ที่เซ็นทรัลโฮมโปรหรือว่าช่องทางการจัดจำหน่ายเนี่ยก็จะมี Lazada Shopee เราก็จะมี Facebook Ad หรือว่าลิงก์สินค้าเนี่ยใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับผมมาดูข้อมูลผลิตภัณฑ์กันหน่อยดีกว่าเผื่อเพื่อนเนี่ยจะเอาไปวางไว้ในหอพักก็จะมีขนาดนะครับผม386คูณ390คูณ806มิลลิเมตรนั่นเองกว้างคูณยาวคูณสูงนะตัวนี้รับประกันคอมเพรสเซอร์3ปีเต็มเลยนะครับผมแล้วก็รับประกันตัวเครื่องเนี่ยถึง1ปีเลยนะโอ้โหรับประกันนานจริงๆกะซื้อไปใช้ยาวๆไม่ให้เปลี่ยนรุ่นใหม่เลยนะครับผมในส่วนของแอร์เคลื่อนที่เนี่ยตอบโจทย์ใครกันบ้างสำหรับคนที่อยู่หอพักแล้วก็ไม่สามารถติดตั้งแอร์แบบผนังได้เนาะหรือว่าใครอยากจะไปแคมป์กางเต็นท์นอนหรือว่าไปห้องเช่าต่างๆนะครับผมก็สามารถพกตัวนี้ไปด้วยได้เลยนะครับผมใช้งานก็ง่ายมากๆแค่เสียบปลั๊กเท่านั้นเองพร้อมทำความเย็นเลยไม่ต้องติดตั้งอะไรให้ยุ่งยากนะในส่วนของจุดสังเกตนะครับผมถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ต่อท่อลมร้อนออกไปข้างนอกหรือว่าไปอีกห้องนึงเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างมีเสียงนะแต่หลังจากที่เราได้ลองต่อท่อไปแล้วเอ้ยโอเคเลยนะไม่ได้ต่างกับว่าเราใช้พัดลมแล้วมันหมุนแรงๆอืดๆๆเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวนี้อาจจะไม่ได้ทำความเย็นทั้งห้องนะครับผมถ้าเกิดว่าเราอยู่ห้องใหญ่ๆเนาะเขาก็จะเน้นทำความเย็นเป็นจุดนะครับผมก็สามารถเคลื่อนที่แล้วก็ไปตั้งแช่ตรงที่เราอยากจะให้มันเย็นง่ายๆเลยนะและนี่เป็นแอร์เคลื่อนที่ BPAC 12 จากทาง Bwell นั่นเองถ้าเกิดว่าใครอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์สินค้าไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับถ้าเกิดไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลยวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย